เพื่อนซี้สิบปีทรยศเพราะเรื่องเงินหนึ่งแสน หรือนี่คือแผนการที่เขาคิดไว้ตั้งแต่แรก เขาขอเงินก้อนใหญ่แบบไม่เคยขอมาก่อน พร้อมกับคำขู่ที่ทำให้ฉันต้องสั่นระทึก ความลับที่เขาซ่อนไว้ตลอดสิบปีกำลังจะเผยออกมาในวิธีที่เจ็บปวดที่สุด เมื่อเพื่อนแท้กลายเป็นศัตรู และเงินหนึ่งแสนบาทอาจเป็นจุดจบของชีวิตฉัน นี่ไม่ใช่แค่เรื่องเงิน แต่นี่คือเรื่องความอยู่รอด แสงอาทิตย์ยามเช้าส่องผ่านหน้าต่างร้านกาแฟเล็กๆ กลิ่นหอมของเอสเปรสโซ่และขนมปังร้อนแผ่คละคลุ้ง ฉันนั่งรอเขาอยู่ที่มุมโปรดเหมือนทุกครั้ง เราเจอกันที่นี่ทุกสัปดาห์เป็นเวลาเกือบสิบปี เขาเดินเข้ามาพร้อมรอยยิ้มที่คุ้นเคย แต่วันนี้มีอะไรบางอย่างแข็งกระด้างในแววตาของเขา มีเรื่องด่วนที่จะต้องคุยกัน เสียงของเขาตึงเครียด มือของเขาบิดขวดน้ำเล็กๆไปมา ฉันมีปัญหาการเงินครั้งใหญ่ ต้องการเงินจากเธอหนึ่งแสนบาท และฉันต้องการเดี๋ยวนี้ ฉันรู้สึกเหมือนโลกหยุดหมุน เสียงในร้านกาแฟดังกลบหายไปในพริบตา เหลือเพียงเสียงลมหายใจของตัวเอง หนึ่งแสนบาท ฉันพูดคำนั้นออกมาอย่างแผ่วเบา แต่เราเพิ่งคุยเรื่องเงินกองทุนซื้อบ้านไม่ใช่หรือ เธอจำไอ้โตที่คอนโดมิเนียมได้ไหม เขาถามด้วยน้ำเสียงราบเรียบ เงินก้อนนั้น มันไม่ได้เป็นของฉันอย่างเดียว มันเป็นเงินลงทุน และตอนนี้ มันหายไปหมดแล้ว หายไปหมดแล้ว ฉันพูดซ้ำ หมายความว่าอะไร หมายความว่าเงินของเธอ เงินทั้งหมด เขาหยุดพูดชั่วครู่ ริมฝีปากของเขาเบี้ยวเล็กน้อย มันถูกใช้ไปกับสิ่งที่สำคัญกว่า และฉันไม่สามารถบอกเธอได้ว่าคืออะไร เธอจะได้เงินคืน สักวันหนึ่ง นี่คือการทรยศใช่ไหม ฉันถามด้วยเสียงสั่น หรือว่าเป็นแค่เรื่องของธุรกิจ เพื่อนแท้ไม่ควรแบ่งแยกเรื่องแบบนี้ เขาตอบกลับ แต่ถ้าเธอคิดเช่นนั้น ก็ตามใจ ฉันรู้ว่าเธอเก็บเงินไว้สำหรับดาวน์บ้าน และนั่นคือเหตุผลที่ฉันมาหาเธอ เพราะเธอเป็นคนเดียวที่มีเงินสดขนาดนั้น เธอรู้เรื่องเงินของฉันมาตลอด และเลือกที่จะทำแบบนี้ อากาศในร้านกาแฟเริ่มเย็นเยือก ฉันมองลึกเข้าไปในตาของเขา และเห็นเพียงความว่างเปล่า สิบปี ฉันกระซิบ เพื่อนซี้สิบปี และเธอ ประโยคต่อไปของฉันค้างอยู่ในลำคอ เมื่อเห็นเขาค่อยๆยื่นซองเอกสารสีน้ำตาลมาที่ฉัน นี่คือสัญญากู้ยืม เซ็นมันแล้วเงินจะโอนเข้าให้เธอภายในหนึ่งชั่วโมง หรือว่า เธอไม่เชื่อใจฉัน ฉันจ้องมองซองเอกสารสีน้ำตาลนั้น มือของฉันสั่นเล็กน้อย ไม่ใช่เรื่องความเชื่อใจ แต่นี่คือเงินทั้งหมดที่ฉันเก็บหอมรอบริบ เงินสำหรับอนาคตของฉัน เขาไม่ตอบ เพียงส่งซองเอกสารนั้นข้ามมาทางฉันอีกครั้ง ด้านในเป็นเอกสารกู้ยืมอย่างเป็นทางการ มีลายเซ็นของเขาพร้อมอยู่แล้ว เหลือเพียงแค่ลายเซ็นของฉันเท่านั้น ถ้าเธอไม่ให้เงินในวันนี้ ชีวิตฉันอาจถึงจุดจบ เขาพูดด้วยน้ำเสียงต่ำๆ และความสัมพันธ์ของเราก็คงจบลงเช่นกัน คำพูดของเขาราวกับมีดคมๆ บาดเข้าไปในหัวใจฉัน สิบปีของมิตรภาพกำลังจะหายไปภายในชั่วข้ามคืน เพราะเงินหนึ่งแสนบาท บอกฉันความจริง เธอใช้เงินไปกับอะไร ฉันสมควรได้รับคำตอบ เขาหัวเราะเบาๆ แต่ไม่มีรอยยิ้มในตาของเขา บางครั้งความจริงก็ไม่สำคัญเท่าผลลัพธ์ เธอเลือกเอาเอง ระหว่างเพื่อนสิบปีกับเงินหนึ่งแสน โอกาสมีเพียงครั้งเดียวเท่านั้น ฉันมองออกไปนอกหน้าต่าง ผู้คนต่างเร่งรีบไปทำงาน โลกใบนี้ยังคงหมุนไปตามปกติ แต่โลกของฉันกำลังจะพังทลาย ดีแล้ว ฉันพูดด้วยเสียงที่แทบไม่มีพลัง ถ้าอย่างนั้น ให้มันจบตรงนี้แหละ ฉันผลักซองเอกสารสีน้ำตาลกลับไปหาเขา อย่างช้าๆ ฉันขอคำตอบไม่ได้จริงๆใช่ไหม น้ำเสียงของฉันแทบไม่ดังกว่าเสียงกระซิบ เขานิ่งเงียบ สายตาของเขาจับจ้องที่ฉันอย่างเย็นชา เงินก้อนนั้น เธอใช้กับข้านมาลูกของโต ใช่ไหม ประโยคนี้หลุดออกจากปากฉัน อย่างไม่คาดคิด ริมฝีปากของเขาเบี้ยวเบา นั่นคือสัญญาณยืนยัน เธอรู้มาตลอด ว่าโตคือลูกชายของฉัน และเธอเลือกที่จะเก็บเงียบ เหมือนที่ฉันเลือกที่จะโกงเธอ ความรู้สึกอ้างว้างแผ่ซ่านทั่วร่างกาย เหมือนยืนอยู่บนพื้นทรายที่กำลังพังทลาย สิบปีที่แล้ว วันที่ภรรยาเธอจากไปเพราะคลอดลูก เธอสัญญาว่าจะดูแลเพื่อนซี้คนนี้ตลอดไป แต่ไม่เคยบอกว่าเธอมีลูก และตอนนี้ เธอจะยึดอนาคตของฉัน ไปแลกกับอนาคตของเขา แสงแดดที่ส่องผ่านหน้าต่างรู้สึกเจ็บปวด ใช่ เสียงของเขาดังขึ้นอย่างหนักแน่น ไม่มีพ่อคนไหนยอมเห็นลูกตัวเองต้องขาดโอกาส แม้ต้องแลกด้วยมิตรภาพ เขาลุกขึ้นยืน เงินหนึ่งแสนบาท คือราคาของความเป็นพ่อ และมันก็คือราคาของมิตรภาพเราด้วย เขาหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ถ้าเธอยังไม่เซ็น ฉันมีวิธีอื่นที่จะได้เงินมา และคราวนี้ มันจะไม่ใช่แค่การขอยืมอีกต่อไป เขามองมาที่ฉันครั้งสุดท้าย ขอโทษ แต่ฉันไม่มีทางเลือก ฉันมองตามเขาที่เดินจากไป ร่างกายแข็งเกร็ง เหมือนถูกแช่แข็งไว้บนเก้าอี้ รสชาติของกาแฟในปากกลายเป็นขมเฝื่อน มือของฉันลูบไปบนโทรศัพท์ที่วางอยู่ ซึ่งภายในมีภาพอัลตราซาวด์ของฉันเอง ภาพที่ฉันตั้งใจจะบอกเขาในวันนี้ ว่าฉันก็กำลังจะมีลูกคนหนึ่งเช่นกัน แต่ตอนนี้ทุกอย่างเปลี่ยนไปแล้ว ลูกของฉันจะเกิดมาในโลกใบไหน ในโลกที่พ่อของมันถูกเพื่อนที่สุดซื่อหักหลัง หรือในโลกที่มันต้องเรียนรู้ว่า แม้แต่คนที่ไว้ใจที่สุดก็อาจกลายเป็นภัยคุกคาม เสียงกระดิ่งประตูร้านดังขึ้น เหมือนสัญญาณแห่งการจากไปของเขา แต่แล้วก็มีเสียงก้าวเท้าคู่หนึ่งเดินตรงมาที่โต๊ะของฉัน คุณคือเพื่อนของเขาใช่ไหม เสียงผู้ชายแปลกหน้าดังก้องในหู เขาขอให้เรามารับของบางอย่างจากคุณ เราหมายถึงเงินหนึ่งแสนบาทนั่นแหละ เงาสองร่างยืนบังแสงไฟไว้มิด ทำให้ฉันรู้สึกได้ถึงความหนาวเย็นที่ค่อยๆคืบคลายเข้ามา ใจฉันเต้นรัวอย่างแรง มือกำโทรศัพท์แน่นจนข้อขาว เท่า ส่งพวกคุณมา เสียงของฉันแหบแห้ง ผู้ชายคนแรกยิ้มเย็น แต่ตาเขาไม่เคยยิ้ม เราเป็นเพื่อนร่วมธุรกิจของเขา และตอนนี้เขาติดหนี้เรา เขาแนะนำให้เรามาหาคุณ เพื่อชำระหนี้แทน ผู้ชายอีกคนวางมือบนโต๊ะ นิ้วของเขาเคาะลงบนพื้นไม้เป็นจังหวะสั้นๆ เขาบอกว่าคุณมีเงินสดจำนวนหนึ่ง และคุณคงยินดีช่วยเพื่อนเก่า กลิ่นอายของน้ำหอมผู้ชายผสมกับกลิ่นเหงื่อคละคลุ้งในอากาศ ฉันรู้สึกหายใจติดขัด ถ้าฉันไม่ให้ละ ผู้ชายคนแรกโน้มตัวลงมาใกล้ใบหน้าฉัน ลมหายใจของเขาร้อนเป่าโดนแก้ม แล้วคุณคิดว่าทำไมเขาถึงไม่กล้ามาเอาด้วยตัวเอง บางที มันอาจไม่ใช่แค่การขอยืมเงินธรรมดา บางที มันอาจเป็นเรื่องความปลอดภัยของคุณเอง สายตาของเขามองไปที่กระเป๋าถือของฉัน แล้วค่อยๆยื่นมือออกมา ฉันกอดกระเป๋าไว้นั่น ภายในมีทั้งเงินและภาพอัลตราซาวด์รอเดี๋ยว เสียงของฉันสั่นเทา ฉันจะให้เงินพวกคุณ แต่ขอแค่ตอบคำถามฉันหนึ่งข้อ ผู้ชายทั้งสองมองกันแล้วพยักหน้า เท่า รู้ไหมว่าพวกคุณจะมาทำร้ายฉัน ความเงียบที่ตามมาบอกทุกอย่าง น้ำตาเริ่มไหลอาบแก้ม แต่น้ำตาแห่งความเจ็บปวด น้ำตาแห่งการตื่นรู้ เงินอยู่ในนี้ ฉันยื่นกระเป๋าให้พวกเขา แต่บอกเขาด้วย ว่าความเป็นพ่อไม่ควรสร้างบนความทุกข์ของผู้อื่น เมื่อพวกเขาเดินจากไป ฉันหยิบโทรศัพท์ขึ้นมา ไม่ได้โทรหาตำรวจ แต่เปิดแชทระหว่างเราสองคน และพิมพ์ข้อความสุดท้าย ฉันให้อภัยเธอ ไม่ใช่เพื่อเธอ แต่เพื่อลูกของฉันและตัวฉันเอง และนี่คือบทเรียนสุดท้ายที่ฉันให้เธอ ความรักที่แท้จริง ไม่เคยต้องเสียสละความถูกต้อง แสงอาทิตย์ยามบ่ายเริ่มอ่อนแรง ทอดยาวผ่านหน้าต่างร้านกาแฟแห่งนี้เป็นครั้งสุดท้าย ฉันนั่งจิบกาแฟแก้วสุดท้ายอย่างช้าๆ รสขมยังคงอยู่แต่ความรู้สึกเจ็บปวดค่อยๆจางหาย การให้อภัยไม่ใช่ความอ่อนแอ แต่เป็นการปลดปล่อยตัวเองจากความโกรธแค้น โทรศัพท์บนโต๊ะสั่นเบาๆ เป็นข้อความจากเขา ขอบคุณ และขอโทษ เพียงสั้นๆเท่านั้น แต่ก็เพียงพอแล้วสำหรับการปิดบทหนึ่ง ฉันลุกขึ้นและเดินออกจากร้าน ลมหายใจแรกที่สูดหายใจรู้สึกเบาสบายอย่างไม่เคยเป็นมาก่อน ท้องฟ้าสีส้มทองแผ่ปกคลุมเมือง เหมือนกำลังบอกว่าทุกสิ่งสามารถเริ่มต้นใหม่ได้ แม้ความเจ็บปวดในอดีตจะยังคงอยู่ แต่มันได้กลายเป็นบทเรียนที่มีค่า มิตรภาพสิบปีอาจจบลง แต่ชีวิตใหม่กำลังจะเริ่มต้น และครั้งนี้ฉันจะเดินต่อไป ด้วยความเข้มแข็งและสติปัญญา พร้อมกับชีวิตเล็กๆที่กำลังเติบโตในครรภ์เพื่อสร้างเรื่องราวที่ดีกว่าเดิม